ตื่นเต้นนะมือเย็นใช่
Got ten more, last ten. Whoa, yeah. หายใจเข้าลึกๆ แล้ว
ทะแดมพบกับจินเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จินก็กลับมาในเขาเรียกว่าศาสตร์ความงามดีกว่าเนาะวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องสมุนไพรนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ฝั่งคนยุโรปเขาทำกันยังไงนะคะทำไมเขาถึงสุขภาพดีทำไมเขาถึงแข็งแรงแล้วก็มองเห็นว่าคนยุโรปนะคะที่อากาศหนาวๆที่เขาอยู่แบบอากาศหนาวมีน้ำแข็งเงี้ยเขาถึงหุ่น slender เขาทำอะไรหรือเขาไปซาวน่าหรือเปล่าหรือเขาทำอะไรแต่วันนี้นะคะที่จินรู้แน่ๆนะคะอาจารย์เขาอะบอกว่าการที่เอาตัวเองลงไปอยู่ในที่หนาวๆมากๆนะคะจะทำให้เราผอมลงได้และสุขภาพดีได้นะคะเดี๋ยวมาพบกับอาจารย์จินเลยค่ะไปเลยค่ะ เดินไปหาอาจารย์ดีกว่า <laughs> นี่ค่ะก็อยู่กับอาจารย์แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจินก็จะมาแช่น้ำแข็งกับอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำดีกว่าค่ะว่าที่นี่ที่ไหนอาจารย์ทำอะไรอยู่ทำมากี่ปีแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมชื่อโรบินมาจากประเทศสวีเดนอายุสามสิบหกปีแล้วผมอยู่เมืองไทยประมาณเก้าปีแล้ว
เก้าปีนะคะ
อืมแล้วก็แช่น้ำแข็งประมาณห้าปีแล้วเกือบทุกวัน
ห้าปีเกือบทุกวันก็คือมีบางวันที่ไม่แช่ก็คือไม่ว่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ไม่ ใช่มีมีมีบางวันที่ไม่ทำแต่ปกติทำ
ปกติคือทุกวันและอาจารย์ทำวันหนึ่งกี่นาทีคะอาจารย์
ทุกวัน อืม ครั้งละเก้าสิบวิถึงสี่นาที
สี่นาทีขอจับอาจารย์
อืม
เด้งมากนะคะ
<laughs> ร้อนแล้ว
บอกเลยนะผิวเด้งมากเลยนะคะก็คืออาจารย์ทำทุกวันนะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าการทำแบบนี้ช่วยเรื่องสุขภาพในด้านใด
ผมเคยมีเอ่อปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
เอ่อมีอาการเจ็บปวด มีเอ่อปวดสะโพกปวดหัวเข่าคอโตอืม
สะโพก ปวดหัวเข่า และส่วนใหญ่คนไทยมักจะเป็นตรงนี้ค่ะอาจารย์
อืม
เขาเรียกอะไรนะออฟฟิศซินโดรมอ่ะอันนี้ช่ว่ยไหมคะอาจารย์
ออฟฟิศซินโดรมใช อืมนี่ช่วย
โอ้ออฟฟิศซินโดรมแบบจินนะคะนี่เลยค่ะอาจารย์บอกช่วยแปลว่าใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยสามารถปรึกษาอาจารย์ได้เลยหรือว่ามาเรียนรู้ที่นี่ก่อนแล้วค่อยสามารถกลับไปทำที่บ้านได้ถ้าไม่อย่างนั้นนะอาจจะอันตรายได้ใช่ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวจินจะให้ดูนะว่าวันนี้อาจารย์จะเอาจินไปแช่อยู่ในน้ำแข็งเฮ้ยมีน้ำแข็งแล้ว
ใช่ อืม
เปิดมาปุ๊บมีน้ำแข็งเลย
มีเยอะ
โอ้เย็นมากเราจะลงไปแช่กันในนี้นะคะเพราะว่าการก่อนลงอ่ะอาจารย์จะให้เราฝึกหายใจก็คือทุกครั้งที่ลงถ้าเราทำบ่อยๆปอดเราก็จะดีขึ้น
อืม ครับ อืม อืมเพราะว่าเอ่อเวลาเวลาแช่น้ำแข็งมันจะเพิ่ม เอ่อเผาผลาญแคลอรี่
อ๋อ
มากขึ้น อืม
ฉะนั้นคนที่เป็นภาวะไขมันเยอะแบบจิน แอล ดี แอล นี่ก็คือควรจะทำอันนี้เลย
อ่าฮะ อืมมันจะช่วย
อืมมันจะช่วยนะคะ
กันการไหลเวียนของเลือด
อ๋อฉะนั้นนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าก่อนทำตอนนี้เป็นอย่างนี้หลังทำจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามค่ะ
About five years ago, I went to yeah, you take your breath in. แล้ว หายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อย หายใจเข้าลึกๆแล้ว โอเค Oh yeah and breathe out. Very good. Exactly like that. หายใจเข้าลึกๆ Breathe through your nose. You can breathe through your mouth. You can breathe through both, both your nose and your mouth. Everything's all right. We got three more. Exhale, crack. Oh yeah. And breathe out. Oh yeah. And breathe.
หลังจากทำแล้วนะคะรู้สึกตายิบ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 ที่ตามากนะคะก็ไม่รู้ว่าเราหายใจถูกหรือเปล่าคะทีนึงนะคะมันต้องหายใจเข้าไปที่ไหนนะคะพอดีอาจารย์
ท้องก่อนใช้ใช้กระบังลมนะคะในการหายใจโดยที่เราเนี่ยหายใจเข้าที่ท้อง
ท้อง
ให้ท้องพองนะคะแล้วก็ดึงขึ้นอกแล้วก็เป่า
อ่าสิ่งที่ถูกต้องตอนแรกคิดว่าตัวเองหายใจผิดพออาจารย์พูดก็เออแปลว่าหายใจถูกเพราะงั้นมันไม่ยิบระยับที่
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
ที่นี่แล้วก็ลงแขน
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วมันคือการเหมือนกับเราได้ออกซิเจนเต็ม
ใช่ค่ะออกซิเจนเข้ามาในร่างกายของเราเยอะมากขึ้นก็จะทำให้เกิดเซลล์แตกตัวเกิดการทำงานนะคะก็จะรู้สึกยิบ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 
อ๋อ ยิบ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 อ๋อโอเคค่ะอันนี้เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นอย่างเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกเป็นแปลเป็นภาษาไทยถ้าสมมติว่าใครที่แบบฟังอาจารย์โรบินไม่เข้าใจนะคะก็จะอาจารย์ก็จะเป็นคนแปลให้แล้วก็จะบอกวิธีนะคะแล้วก็บอกให้แบบตอนนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้ทำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนในคลิปที่ได้ถ่ายกันไปนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปล้างตัวนะคะพอล้างตัวเสร็จก็เหมือนกันปรับปรับ
ใช่เป็นปกติ สวัสดีค่ะ ใช่ ล้างตัว ปรับอุณหภูมิด้วยแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายด้วยแล้วก็เราจะลงแช่น้ำทีละคน
ปรับอุณหภูมิเนอะ อืม แช่นะคะเดี๋ยวฉันกำลังจะไปแช่น้ำแล้วนะคะไปดูกันค่ะ
หายใจ หายใจ ยาวๆเบาๆ พร้อมไหม
ค่ะ ตื่นเต้นนะมือเย็นใช่ ว้าว
โฟกัสที่ลมหายใจ หลายคนเลย
อย่าเกร็งนะคะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนไหล่ลง ผ่อนบ่าลง ผ่อนไหล่ลงเอามือขึ้นได้ค่ะ
คิดก่อน
หายใจ หายใจ เบาๆ ช้าๆ เป่าออก
โฟกัสที่ลมหายใจ
ผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายไหล่นะคะ โดยเฉพาะไหล่เนาะ ผ่อนคลายลง เราจะอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ผ่อนคลายหน้าค่ะ
Oh my god. โอ้
หนาวไหม
โอเค กี่นาทีแล้วคะ ขึ้นได้เลยไหมคะ
อยากเอาหน้าจุดมุดไหม
มุดหน่อยมุดหน่อยมุดหน่อยดำน้ำหน่อยดำน้ำหน่อย
Yeah.
เราต้องแช่สิ
Oh my god.
ชนะชนะ ขอได้ไปแดดด้วยไปแดด
Can you do this? Yes. Okay, just focus on the breathing.
ได้ค่ะได้สบาย
ได้ยิน
เจ็บแขน เจ็บเท้า เจ็บ เจ็บมือ คือแบบไม่กล้าคุม
คือ
ไม่กล้าแบบกำมือเพราะว่า มันเจ็บ แบบมือ เนี่ยลงไปใช่ปะมันเกร็งเว้ย แล้วหน้ามันอะเกร็งออกมาเอ็มทีแบบปี๊ดอย่างนี้เลยนะแบบแต่มันเจ็บนะ แต่ถามว่าพอขึ้นมา เฮ้ยมันสบาย พอมันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย พอแบบ ขึ้นมาแล้วอะตัวมันเบา เบาเลยอะแล้วก็ รู้สึก รู้สึกดีอะรู้สึก อะไรที่มันปวดตึงๆมันหายว่ะ เออดี พี่ซัมนะคะ พี่ซัมเขาทำอย่างนี้มาเกินหกเดือนแล้วนะคะ อยากถามว่าสุขภาพพี่ พี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นไหม
ดีครับ ก็
ดี
ก็ไอ้ที่เป็นอ่าปวดเมื่อยครับที่ไม่เรื้อรังก็รู้สึกดีขึ้น เวลาออกกำลังกายแล้วมาแช่น้ำแข็งครับก็รู้สึกร่างกายฟื้นตัวได้ไวขึ้น
อืม
เออทำให้ออกกำลังกายได้มากขึ้น
ได้ได้มากขึ้น แล้วดูหุ่นดิ หุ่นดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากขอถามหน่อยเรื่องนอนหลับอย่างเงี้ย มันดีขึ้นไหมพี่ เพราะบางคนอาจแบบคนไทยมักจะนอนไม่ค่อยหลับอะ
คือนอนหลับ หลับแบบหลับเลยไม่ฝันเลยอะครับก็ก็ดีขึ้นหมายถึงว่าถ้าสังเกตจากตัวเองก็คือหลังจากที่เราฝึกหายใจเมื่อกี้เออ
อืม อืม
ร้องเพลงอ่ะร้องเพลงทุกคน
ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่ลงรอบสองนะเขาลงรอบสองกันแต่ว่าตอนนี้นะคะ ผ่านมาสักสิบกว่านาทีได้แล้วจินรู้สึกว่าที่ตัวเบามากเลย ร่างกายเราเริ่มอุ่นแล้วเรารู้สึกแบบว่ามัน feel good อ่ะมันโอเคอ่ะมันรู้สึกว่าร่างกายข้างในมันมันไม่ได้ร้อนเหมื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 อนก่อนที่จะมานะคะ ต้องลองนะคะ รู้สึกว่าสมาธิเลือดมันไหลเวียนแล้วเนี้ยก็รู้สึกว่า ดูดิมันดีขึ้นอ่ะลองดูนะคะ ถ้าเผื่อใครอยากทำนะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าใครจะทำเองที่บ้านนะคะ ก็ต้องดูตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีโรคหลอดเลือดหัวใจไหมโรคหัวใจไหมนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาฝากอีกนะคะ ติดตามกันนะคะ